ชายคนหนึ่งเก็บเด็กผู้หญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดูอย่างไม่รู้อนาคต ยี่สิบ ปีต่อมาเด็กคนนั้นกลับมามอบสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด ความรักหรือคำสาปของโชคชะตา เก็บเด็กผู้หญิงจากกองขยะมาเลี้ยงดู ยี่สิบ ปีต่อมาผู้ชายคนนั้นได้รับการตอบแทนเช่นนี้หรือ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนกองขยะริมถนนเก่า กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก แต่ในความสกปรกนั้น มีเสียงร้องเบาๆของทารกคนหนึ่ง เขา ที ชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ มองเห็นเด็กตัวเล็กที่ถูกห่อด้วยผ้าขาดขาด ดวงตาของเด็กคู่นั้นสั่นระริก เหมือนวิงวอนขอชีวิตจากโลกที่โหดร้าย ที่ก้าวเข้าไปช้าๆ อุ้มเด็กขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา หัวใจของเขาเต้นแรง รู้เพียงว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้ต้องตาย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ยี่สิบ ปีเต็มที่เขาเลี้ยงดู ขิม เด็กผู้หญิงจากกองขยะคนนั้น กลายเป็นหญิงสาวที่งดงามราวกับแสงจันทร์ เธอเรียนเก่ง พูดนุ่มนวล และทุกครั้งที่มองหน้าเขา สายตาเธอมักมีบางอย่างที่ทีไม่เข้าใจ เย็นวันหนึ่ง ฝนตกพรำๆเคล้าเสียงฟ้าร้องไกลๆ ที่กำลังนั่งมองรูปถ่ายเก่า ภาพเด็กน้อยในอ้อมแขนของเขาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ ขิมถือผ้าห่มมาวางบนบ่าเขา กลิ่นหอมจากผมเธอลอยแต่ปลายจมูก หัวใจของทีสั่นไหวอย่างไม่ทันตั้งตัว พ่อหนาวไหมคะ เธอพูดเสียงเบา แต่ในแววตานั้นไม่ใช่เพียงความกตัญญู มันมีบางอย่างลึกซึ้งกว่านั้น ที่เงยหน้าขึ้น มองเธออย่างนิ่งงัน เขาไม่รู้ว่าความอบอุ่นที่ไหลผ่านนอกคืออะไร แต่แววตาของขิมทำให้เขาหายใจช้าลง เธอนั่งลงข้างเขา เงียบไม่มีคำพูดใดออกมา เพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาไม้ และหัวใจสองดวงที่เริ่มเต้นในจังหวะเดียวกัน ขิมเอื้อมมือไปจับมือของที นิ้วเรียวสั่นเล็กน้อย หนูอยากบอกความจริงมานานแล้วค่ะ เสียงเธอสั่นแต่ดวงตาแน่วแน่ ที่หันมามอง แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย ขิมสูดหายใจลึก ก่อนพูดประโยคที่เปลี่ยนชีวิตทั้งคู่ไปตลอดกาล หนูไม่ได้มองคุณเป็นพ่อ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน หนูรักคุณมานานแล้วค่ะ หัวใจของทีหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขามองเธอด้วยความตกใจและสับสน ทุกความทรงจำที่เคยเรียกว่า พ่อลูก กลับกลายเป็นภาพของความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินกว่านั้น ขิมก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล เธอรู้ว่าเขาอาจรังเกียจ แต่อย่างน้อย เธอก็ได้พูดในสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานาน ที่ยกมือขึ้น สัมผัสแก้มของเธออย่างแผ่วเบา ฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุด แต่ในห้องเล็กๆนั้น มีเพียงเสียงหัวใจที่กำลังเรียกหากันอย่างเงียบงัน ต่อจากประโยคสุดท้าย แต่ในห้องเล็กๆนั้นมีเพียงเสียงหัวใจที่กำลังเรียกหากันอย่างเงียบงัน แสงจากหลอดไฟสีส้มอ่อนๆส่องสะท้อนบนใบหน้าของทั้งสอง ขิมยังคงนั่งนิ่งดวงตาเปียกชื้นด้วยน้ำตา ส่วนที่เขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี ทุกคำในหัวดูเหมือนจะสลายหายไปในอากาศ มือของเธอยังอยู่ในมือของเขา อบอุ่น สั่นไหว และเต็มไปด้วยความสับสน หัวใจของทีเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คือความผิดหรือความจริงที่ซ่อนมานาน ขิม เสียงของเขาแผ่วเบา หนูรู้ไหมว่าคำพูดเมื่อกี้มันทำให้พ่อ เขาหยุดพยายามกลืนคำว่าพ่อกลับเข้าไปในลำคอ ราวกับคำนั้นกำลังจะทำลายบางสิ่งที่เปราะบางในใจทั้งคู่ ขิมเงยหน้าขึ้น ขิมไม่อยากให้คุณเรียกตัวเองว่าพ่ออีกต่อไปค่ะ น้ำเสียงนั้นสั่นแต่เด็ดเดี่ยว ตั้งแต่หนูเริ่มเข้าใจความรู้สึกของหัวใจหนูก็รู้ว่ามันไม่ใช่ความรักแบบพ่อลูกเลย ที่หลับตาแน่น ภาพในอดีตฉายซ้ำในหัว วันที่เขาอุ้มเด็กหญิงตัวเล็กๆออกจากกองขยะ วันที่เธอหัดพูดคำแรก วันที่เธอร้องไห้เมื่อเขาไม่กลับบ้านทั้งคืน ทุกความทรงจำนั้นอบอุ่น และตอนนี้กำลังแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บ หนูรู้ไหมว่าพ่อเอ่อว่าฉันพยายามปกป้องหนูมากแค่ไหน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสั่น แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าตัวเองต้องปกป้องหนูหรือปกป้องหัวใจของตัวเอง ขิมขยับเข้าใกล้ แสงจากหลอดไฟสะท้อนในดวงตาเธอเป็นประกาย หนูไม่อยากให้คุณปกป้องอะไรอีกแล้วค่ะ เธอกล่าวพลางวางมือลงบนหน้าอกของเขา หัวใจของหนูอยู่ตรงนี้ อยู่กับคุณมาตลอด ที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความอบอุ่นจากฝ่ามือของขิมซึมผ่านเข้าไปในร่างกาย กลิ่นหอมจากเส้นผมของเธอทำให้สติของเขาเริ่มเลือน ความเงียบในห้องแคบลงจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ขิม อย่าทำแบบนี้ เขาพูดเสียงเบา แต่ขิมกลับยิ้มบางๆ หนูไม่ได้ทำเพราะอยากให้คุณรู้สึกผิด เธอพูดพลางขยับเข้าใกล้จนแทบจะได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้น หนูแค่ไม่อยากโกหกอีกต่อไป ทีเงียบ ภายในใจเขามีทั้งความกลัวความอบอุ่นและความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ทุกอย่างก็จริงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ฝนข้างนอกเริ่มซาลง เหลือเพียงเสียงหยดน้ำไหลตามชายคา ขิมมองเขาดวงตาคู่นั้นสะกดหัวใจชายวัยกลางคนที่เคยแข็งแกร่ง เขาไม่ใช่ฮีโร่เขาแค่คนที่อยากให้เธอมีชีวิตที่ดี แต่ตอนนี้เธอกำลังทำให้เขารู้ว่าชีวิตของเขาไม่เคยมีความหมาย ถ้าไม่มีเธออยู่ในนั้น หนูไม่ควรเขาพูดเสียงสั่น ไม่ควร แต่ขิมวางนิ้วบนริมฝีปากของเขา อย่าพูดเลยค่ะ สายตาทั้งสองสบกัน ในความเงียบงันนั้นมีเพียงความรู้สึกที่พูดแทนคำทุกคำ ที่เอื้อมมือไปจับแก้มของเธอ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นของหัวใจ เธอค่อยๆหลับตา น้ำตาอุ่นๆไหลออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเศร้า มันคือความโล่งใจที่ได้ปล่อยทุกอย่างออกมาจากหัวใจ ที่ค่อยๆดึงเธอเข้ามาใกล้ กอดนั้นแน่นลึกและเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซ่อนมานาน เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัด ฉันไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดเขากระซิบ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเสียหนูไปอีกแล้ว ขิมฝังใบหน้าในอกของเขา เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น หนูรอคำนี้มานานมากแล้วค่ะ ทั้งคู่กอดกันอยู่นาน จนฝนหยุดตกและความเงียบเข้ามาแทน กลิ่นดินหลังฝนลอยเข้ามาทางหน้าต่าง ผสมกับกลิ่นกายของกันและกันในห้องอุ่นๆนั้น ที่มองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นพระอาทิตย์เริ่มขึ้นใหม่อีกครั้ง เหมือนโชคชะตากำลังเริ่มต้นบทใหม่ให้ทั้งคู่ เขาหันกลับมามองขิม เธอยังอยู่ในอ้อมแขนของเขายิ้มทั้งน้ำตา เราจะไปที่ไหนต่อดีคะเธอถามเบาๆ ที่มองหน้าเธอ รอยยิ้มของเธอทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหน หัวใจของเขาก็จะไม่หลงทางอีกต่อไป เขายกมือขึ้นลูบผมของเธอ ไปในที่ที่ไม่มีใครตัดสินเราเขาพูด ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ ขิมพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลซึมแต่ดวงตาเธอสว่างไสวด้วยความหวัง เธอกระซิบตอบ ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีคุณอยู่ด้วย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในความเงียบ มือทั้งสองประสานกันแน่น หัวใจของทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แสงอาทิตย์สาดผ่านม่านผ้าที่สั่นไหวจากลมเช้า ทอแสงลงบนใบหน้าทั้งสอง ความอบอุ่นนั้นไม่ใช่เพียงจากแสงของเช้า แต่มาจากความรักที่รอคอยมานานถึงยี่สิบปี และในวินาทีนั้น ทั้งสองรู้ดีว่า แม้โลกภายนอกจะไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้ แต่สำหรับหัวใจพวกเขา มันคือบ้านที่แท้จริงของกันและกัน หลังจากเช้าวันนั้นทีและขิมเริ่มต้นชีวิตใหม่ พวกเขาออกจากเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังรวมทั้งความกลัวความผิดและสายตาของคนอื่น รถคันเล็กของทีแล่นผ่านถนนที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแสงแดดอุ่นๆสาดเข้ามาในรถ ขิมนั่งพิงเบาะมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาที่สงบ ใบหน้าเธอสวยราวกับภาพฝันในยามเช้า คุณคิดว่าเราจะไปถึงก่อนค่ำไหมคะเธอถามเสียงแผ่ว ที่ยิ้มบางๆคงถึงแน่ถ้าเธอไม่เผลอหลับไปก่อน เธอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นทำให้บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความอบอุ่น เส้นทางยาวไกลเหมือนชีวิตใหม่ของพวกเขา ไม่มีแผนไม่มีจุดหมายที่แน่นอน มีเพียงหัวใจสองดวงที่เลือกจะเดินไปด้วยกัน พอถึงหมู่บ้านเล็กๆริมภูเขา ที่เช่าบ้านไม้หลังเล็กมีระเบียงหันหน้าเข้าหาทะเลหมอก ลมเย็นพัดผ่านทุกเช้าเสียงนกร้องแว่วอยู่ไกลๆ ขิมเดินสำรวจรอบบ้านอย่างตื่นเต้น ที่นี่สวยมากเลยค่ะเหมือนอยู่ในฝัน ที่มองเธอแววตาเขาเต็มไปด้วยความรัก ฝันของฉันคงมีเธออยู่ด้วยเสมอเขาพูดช้าๆ ขิมหน้าแดงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา วันเวลาผ่านไปอย่างเรียบง่าย ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันทำอาหารปลูกดอกไม้และหัวเราะไปกับเรื่องเล็กๆบางคืนพวกเขานั่งดูดาวด้วยกันบนระเบียง ขิมจะเอนหัวลงบนไหล่ของที เสียงลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันอย่างสงบ แต่ในความสงบนั้น หัวใจของขิมกลับซ่อนความกลัวบางอย่างไว้ เธอกลัวว่าวันหนึ่งโลกภายนอกจะพรากเขาไป กลัวว่าความสุขนี้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่ต้องจบลง คืนหนึ่งฝนตกอีกครั้งเหมือนคืนแรกที่เธอสารภาพรัก ขิมยืนมองฝนที่ตกผ่านกระจก ที่เดินเข้ามาจากข้างหลังกอดเธอไว้แน่น คิดอะไรอยู่ครับเสียงเขาอ่อนโยน ขิมยิ้มบางๆกลัวค่ะกลัวว่าวันหนึ่งคุณจะจากไป ที่ก้มลงกระซิบข้างหูเธอ ถ้าวันนั้นมาถึงฉันคงเอาหัวใจฝากไว้กับเธอแล้ว คำพูดนั้นทำให้เธอน้ำตาซึม เธอหันกลับมากอดเขาแน่น ลมหายใจร้อนๆของเขาสัมผัสที่ผิวเธอ หัวใจทั้งสองเต้นแรงและตรงกันราวกับจังหวะเดียว หนูรักคุณค่ะ ฉันก็รักหนู เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลัง ในห้องเล็กๆแสงเทียนส่องสลัว ขิมเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความรัก มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสใบหน้าของเขา ที่ยื่นมือแตะแก้มเธอเบาๆเธอรู้ไหมว่าตั้งแต่วันที่ฉันอุ้มเธอออกจากกองขยะ เขาหยุดหัวใจเต้นแรง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นทุกอย่างของฉัน ขิมหลับตาน้ำตาไหลซึม หนูเองก็ไม่คิดว่าโชคชะตาจะพาหนูมารักคนที่เคยเป็นผู้ช่วยชีวิต เธอพูดด้วยเสียงสั่น แต่หนูไม่เสียใจเลยค่ะที่รักคุณ ที่ดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนอีกครั้ง เสียงลมหายใจประสานกันจนกลายเป็นท่วงทำนองเดียว ฝนยังคงตกไม่หยุดแต่ในใจของทั้งคู่กลับร้อนรุ่มด้วยความรู้สึกที่ไม่มีชื่อ เช้าวันถัดมาแสงแดดสาดผ่านผ้าม่านบางๆ ขิมตื่นขึ้นพร้อมกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น ที่ยืนอยู่หน้าระเบียงถือแก้วกาแฟสองใบ เขายิ้มให้เธอ ตื่นแล้วเหรอคนขี้เศร้า ขิมเดินเข้ามาโอบเขาจากด้านหลัง อยากอยู่แบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ที่จับมือเธอที่กอดเอวไว้ เราจะอยู่แบบนี้จนกว่าโลกจะหยุดหมุน วันหนึ่งทีเริ่มเขียนหนังสือ เขาอยากเล่าเรื่องของเด็กหญิงที่เขาเก็บมาจากกองขยะ แต่ในตอนจบเขาเขียนเพียงประโยคเดียว และเธอคือคนที่สอนให้ฉันรู้ว่าความรักไม่เคยเลือกที่เกิด คิมอ่านต้นฉบับนั้นแล้วน้ำตาไหล เธอรู้ว่าเรื่องนั้นคือชีวิตของพวกเขาเอง เธอเดินเข้ามากอดเขาจากด้านหลัง ขอบคุณที่เก็บหนูไว้วันนั้นนะคะ ที่จับมือเธอแน่น ขอบคุณที่กลับมาเป็นชีวิตของฉันในวันนี้ เวลาผ่านไปอีกหลายปี บ้านไม้หลังนั้นกลายเป็นที่พักเล็กๆสำหรับนักเดินทาง พวกเขาทำขนมขายกาแฟและใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกคนที่มาพักต่างบอกว่าบ้านหลังนี้มีพลังอบอุ่นแปลกๆ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่คือบ้านของความรักที่ถือกำเนิดจากความเจ็บปวดและปาฏิหาริย์ ในค่ำคืนหนึ่งดาวเต็มฟ้า ขิมนั่งมองท้องฟ้าอยู่ข้างที คุณจำวันนั้นได้ไหมวันที่ฝนตก วันที่หนูพูดคำว่ารักครั้งแรก ที่พยักหน้า จำได้สิ ไม่มีวันลืม ขิมหันมายิ้ม ถ้าให้ย้อนเวลากลับไปหนูจะพูดคำเดิมอีกพันครั้ง ที่หัวเราะเบาๆ ฉันก็จะอุ้มเธอจากกองขยะอีกพันครั้งเหมือนกัน ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นลอยหายไปในอากาศยามค่ำ แต่ความรักของพวกเขายังคงอยู่ เหมือนดาวที่ไม่เคยดับ และในค่ำคืนนั้น ที่จับมือเธอแน่น ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหน เขาพูดเบาๆ ฉันรู้แค่ว่าเราเกิดมาเพื่อพบกัน ขิมมองเขาดวงตาเธอเป็นประกายเหมือนแสงดาว หนูก็เชื่อแบบนั้นค่ะ คุณคือบ้านของหนู เสียงลมพัดผ่านดอกไม้ข้างระเบียงไหวตามแรงลม ในความเงียบสงบของภูเขา มีเพียงหัวใจสองดวงที่ยังเต้นในจังหวะของความรัก และแม้เวลาจะล่วงเลยไป แม้ฤดูกาลจะเปลี่ยน แต่ความรักของชายที่เก็บเด็กจากกองขยะ กับหญิงสาวที่ตอบแทนด้วยหัวใจ จะคงอยู่ ตราบจนลมหายใจสุดท้ายของทั้งสอง หลายปีผ่านไปอย่างเงียบงัน บ้านไม้เล็กๆกลางหุบเขายังคงอบอุ่นเหมือนเดิม แต่กาลเวลาไม่เคยหยุดเดิน เส้นผมของทีเริ่มมีสีขาวแซมเสียงหัวเราะของขิมยังเหมือนเดิม แต่ในดวงตาเธอเริ่มมีแววเศร้าลึกๆที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่งขิมล้มป่วย เธออ่อนแรงลงทุกวัน แม้หมอบอกว่าเป็นเพียงโรคเล็กน้อย แต่ทีรู้ดีว่ามันไม่ธรรมดา ทุกคืนเขาจะคอยนั่งข้างเตียงจับมือเธอไว้แน่น เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง เล่าถึงวันฝนตกวันที่เขาอุ้มเธอออกจากกองขยะ และวันที่เธอบอกว่าหนูรักคุณ ขิมยิ้มทั้งน้ำตา หนูจำได้ครับหนูไม่เคยลืมเลย เสียงของเธอเบาแต่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม หนูดีใจที่ได้ใช้ชีวิตกับคุณถึงแม้จะสั้นก็ตาม ที่จับมือเธอแน่นขึ้น อย่าพูดแบบนั้นสิ น้ำตาเขาเริ่มคลอเบ้า เธอสัญญาแล้วว่าจะอยู่ดูพระอาทิตย์ขึ้นกับฉันทุกวัน ขิมหัวเราะเบาๆถ้าไม่ได้อยู่ดูด้วยตาหนูก็จะอยู่ในแสงของมันค่ะ ทุกเช้าที่คุณมองออกไปจะมีหนูอยู่ตรงนั้น ที่ก้มลงจูบหลังมือของเธอ กลิ่นผิวของเธอยังคงเหมือนวันแรกที่เขาอุ้มขึ้นมา อบอุ่นอ่อนโยนและเต็มไปด้วยชีวิต รุ่งเช้าวันหนึ่ง เสียงนกร้องรับแสงแรกของวัน ที่ตื่นขึ้นมาพบว่ามือที่เขาจับไว้เย็นเฉียบ เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ขิมตื่นสิ ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าที่หลับอย่างสงบ ที่นั่งนิ่งอยู่นานน้ำตาไหลอาบแก้ม โลกทั้งใบเงียบงันเหมือนทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว เขารู้ว่าเธอไม่ได้จากไปจริงๆ เพราะเธอยังอยู่ในทุกลมหายใจของเขา หลายเดือนต่อมา ที่เริ่มเขียนหนังสือเล่มใหม่ ชื่อของมันคือเด็กหญิงจากกองขยะ และในหน้าสุดท้ายเขาเขียนเพียงประโยคเดียว เธอจากฉันไปแต่ความรักของเธอยังอยู่ในทุกแสงของเช้าวันใหม่ ทุกเช้าเขาจะนั่งอยู่บนระเบียง จิบกาแฟแก้วเดิมมองพระอาทิตย์ขึ้นที่จุดเดิม และพูดเบาๆว่า ขิมวันนี้ท้องฟ้าสวยเหมือนรอยยิ้มของเธอเลย ลมเช้าพัดผ่านเสียงใบไม้สั่นไหว เหมือนคำตอบจากใครบางคนที่ยังอยู่ข้างเขา กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่เธอเคยปลูกยังคงอบอวลในอากาศ เวลาผ่านไปอีกหลายปี ชื่อของทีกลายเป็นนักเขียนผู้เล่าเรื่องความรักอันบริสุทธิ์ หนังสือของเขาทำให้ผู้คนมากมายเชื่อในพลังของหัวใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่าทุกตัวอักษรในหนังสือ คือหยดน้ำตาแห่งความคิดถึงของชายคนหนึ่ง ที่ยังรักผู้หญิงคนเดิม ผู้หญิงที่เขาเคยเก็บจากกองขยะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน วันหนึ่งเขาปิดหนังสือเล่มสุดท้าย แสงยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง ที่หลับตายิ้มบางๆ ขิม ฉันจะมาหาแล้วนะ เสียงลมพัดแผ่วเบา เหมือนใครบางคนกำลังมากระซิบข้างหูว่า หนูรออยู่ค่ะ และในค่ำคืนนั้น แสงดาวบนท้องฟ้าเหมือนจะส่องสว่างกว่าทุกวัน ราวกับจักรวาลรู้ว่า ในที่สุดหัวใจสองดวงที่เคยหลงทาง ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในที่ที่ไม่มีวันพรากจากกันอีกเลย